ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมงานแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota นะครับตัว Legender ตัว GR Sport นะครับซึ่งวันนี้เพื่อนสมาชิกก็ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับนี่คืองานติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะพิถีพิถันในการติดตั้ง ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเห็นไหมครับนี่ฮะถ้าเพื่อนสมาชิกคิดว่าขั้นตอนในการติดตั้งไม่มีความสำคัญก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับติดกันมาแบบนี้ออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ทางทีมงาน OverhronSound และช่วยนะครับเราจะทำการแก้ไขระบบเครื่องเสียงรถโตโยต้าตัว GR Sport นะฮะ tweeter ก็ติดกันมาแบบนี้แปะมาแบบนี้นะฮะนะฮะนี่คือเหตุและผลที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับให้ได้มาตรฐานเข้าใจโครงสร้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับตัวนี้นะนะยิงปืนกาวแล้วก็แปะมาอย่างเงี้ยเอาแบบง่ายๆ damp ก็แปะๆมาให้มันจบเพื่อเก็บตังค์ลูกค้าแต่ลูกค้าก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าการติดตั้งติดตั้งให้ลูกค้านะครับติดตั้งในรูปแบบไหนอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแก้ไขระบบนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้นะครับนะครับโดยการนะครับออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ใหม่นะครับนี่ก็เป็นแอมป์เนี่ยฮะเดินกันมาสภาพอย่างนี้ฮะปลายสายกันมานะครับแล้วดูฟิวส์ฮะก็ยึดกันมาแบบนี้นะเอา cable tie รัดนะครับขี่ไปนานๆนะครับฝาหลุดปุ๊บเกิดการลัดวงจรนะครับก็เป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆสาเหตุก็มาจากพวกการวายสายที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound และพวกเดี๋ยวทำการรื้อระบบนะครับทำการวายสายใหม่ทำตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับในส่วนลำโพงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะย้ายมาติดอยู่ที่ลำโพงชุดที่สองลำโพงหน้าเราทำการติดตั้งเป็นลำโพงสามทางนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ใหม่และนอกจากนั้นเรายังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบนะครับนำเจ้าตัว Power Amp ออกนะฮะพวกนั้นไม่จำเป็นต้องใช้โดยใช้ processor ตัวเดียวแล้วก็ทำการลอกแผ่น damp ใหม่นะฮะแปะกันมาแบบนี้ฮะเห็นนะครับนะครับเดี๋ยวเราทำการลอกแผ่น damp เก่าออกมานะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปใหม่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนี่คือขั้นตอนในการลอกออกมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Toyota ตัว Legender โดยเฉพาะแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับวันนี้เรา damp ด้วยกันทั้งหมดสองชั้นนะฮะชั้นที่หนึ่งเนี่ยครับเห็นไหมทำการ damp พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเสร็จแล้วนะครับดูงาน damp นะครับตัว damp จะครอบคลุมพื้นที่นะครับได้มากที่สุดนะครับพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement ดูงาน damp ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนดูความยืดหยุ่นของแผ่น damp นะครับ calibrate นะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมันจะยึดเกาะตามโครง โครงสร้างของเจ้าตัว body รถ อันนี้ขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass ครับดูเทคนิคในการยึดเจ้าตัวลำโพงนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะเห็นเทคนิคในการยึดตัวนี้ขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงตัวนี้นะครับนะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้เห็นไหมครับดูงาน Damp นะครับมันจะยึดเกาะตามโครงสร้าง body รถนะครับเป็นจนขึ้นลายนะนั่นแสดงว่าตัว Damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะฮะดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับนี่คือในส่วนประตูที่สองนะครับเราได้ย้ายลำโพงชุดเดิมนะครับที่อยู่ประตูหน้านะครับมาใส่ประตูชุดที่สองและดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นนะครับมีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการติดตั้งพร้อมกับทำการปรับมุมนะครับเพื่อยกระดับที่เสียงครับการติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว Mid High ตัวนี้นะครับนะครับนี่เป็นลำโพงเดิมนะครับเป็นของ JBL เดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะฮะแล้วเราทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เห็นไหมฮะทางด้านขวาเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง Mid High ของ Morel เห็นไหมเห็นไหมครับเราทำการใช้ laser cut นะฮะสร้างเพจขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง Mid High ชุดใหม่พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับดูงานออกแบบดีไซน์นะฮะติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม และสังเกตดีๆเห็นไหมครับดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง Mid High ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนะฮะทุกขั้นตอนนะครับในการออกแบบมีเหตุและผลครับติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเข้าไปนะครับช่องตำแหน่งเดิมเห็นไหมฮะเรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนนะฮะและนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในส่วนประตูที่สองที่เราย้ายมาจากประตูหน้านะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทำการเจาะฝังนะครับยึดแข็งแรงแน่นหนานะครับนี่คือเบื้องหลังทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรายินดีให้เพื่อนสมาชิกได้มาชมขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับติดตั้งมีความลงตัวสวยเรียบร้อย ยกระดับเวทีเสียง ฟังแถวที่สองนั่งแถวที่สองฟังมิติเสียงได้ชัดเจนนะครับนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub box อันนี้เป็น sub box เดิมของเพื่อนสมาชิกนะครับเราก็ได้ทำการนะครับวายสายใหม่แล้วก็ยึดนะครับให้มีความแข็งแรงแน่นหนานะครับส่วนไว้เว้านะครับเป็นรอยที่ของเก่านะฮะที่เพื่อนเขาสมาชิกไปทำการติดตั้งเจ้าตัว Power Amp มาเขาปาดพรม ออกมานะฮะและนอกจากนี้นะครับเราดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว processor เห็นนะครับนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่ทางด้านซ้ายคู่กับเจ้าตัว Power Amp JBL เห็นนะครับที่มีฝาครอบพลาสติกดำๆพร้อมกับขั้นตอนในการวายสายนะครับเบาะเบอร์สไลด์ได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor แล้วเราดูนะครับตำแหน่งซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เห็นไหมครับเราจะเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับมีการนำแผ่นโลหะทำการพับแล้วก็มาทำเพจเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวชุดแผงฟิวส์วันนี้เพื่อนสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์ของยี่ห้อฟรีเกตนะครับตัวนี้หน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เรายังได้นำนะครับเจ้าตัว จี แอล Max นะครับมาทำการปรับจูนระบบของเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender ตัว GR Sport นี่นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota Fortuner นะครับตัว Legender นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกครับก็ได้นำรถไปทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับแต่ก็มีปัญหานะครับเรื่องคุณภาพเสียงแย่ลง วันนี้ก็ได้นำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบเสียงนะครับโดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงสามทางนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม ย้ายลำโพงเดิมนะครับทางด้านหน้าไปติดตั้งในตำแหน่งประตูที่ที่สอง นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปใน system นะครับเพื่อไปทำการปรับจูนนะครับ การทำงานของ frequency response ของลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็จะตัว sub box นะครับพร้อมกับนำเครื่องไม้เครื่องมือโดยใช้เจ้าตัว เจ แอล Max มาทำการปรับจูนนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem. She is a special one, she's never seen the sun. She only comes out when the moon is on the run and all the stars are gleaming. She's growing in the street, right up through the concrete, but soft and sweet and dreamy. There is a rose in Spanish Harlem.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังจะสังเกตเห็นครับว่าการถ่ายทอดเลยของชิ้นทีครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องนะครับโปร่งใสกังวานนะครับได้ soundstage อยู่บนแดชบอร์ดนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota ตัว Legender นะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงเป็นของ JBL นะครับแต่ไปทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับแต่ว่าให้คุณภาพเสียงที่แย่ลงกว่าเดิมนะครับก็สามารถนำรถไปทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจเช็คนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คครับส่วนไหนควรจะปรับปรุงแล้วก็ปรับในส่วนนั้นไป และพร้อมกับเรามีการนำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการ set up ระบบเสียงทาง JBL ที่มาเจ้าตัว Toyota ตัว Legender คันนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับโปรเจกต์ในการแก้ไขระบบเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ